เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เกี่ยวกับระบบการอัปเกรดอาวุธของหุ่นเรานะครับ ก็สำคัญมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมการต่อสู้ที่แท้จริงในตัว Red Gundam Event เนี่ยมันต่อจากนี้นะฮะ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs G Generation Eternal นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามารับชมคลิปกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าตัววิดีโอของผมเนี่ยมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดไลค์และกดติดตามได้ ก็จะพยายามอัปเดตเนื้อหาอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้รับ feedback จากเพื่อนๆที่ดีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็มีอะไรที่อยากให้ปรับปรุงอะไรตรงไหนก็ใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ เอาละเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับระบบอัปเกรดอาวุธนะครับ แล้วทำไมเจ้าตัวFierce Enemy Assault Event ตัวนี้มันถึงโหดมากเลยนะฮะ เอาละครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องรู้จักกันก่อนนะฮะเกี่ยวกับเจ้าตัวระบบการอัปเกรดหุ่นยนต์ของเรานะครับ มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการอัปเกรดอาวุธด้วย โดยเฉพาะเจ้าตัวหุ่นที่เป็น UR ของเรานะครับ ทุกตัวเนี่ยจริงๆ ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆอัปเกรดพวกอาวุธให้ได้เยอะที่สุดไปในช่วงแรกๆก่อนนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมีส่วนสำคัญมากในการที่เราจะสามารถผ่านด่านต่างๆ ได้ เพราะว่าพื้นฐานของทีมเราอ่ะมันก็คือทีม UR ของเราเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ย2-3 ตัวเนี่ยมันต้องแข็งแกร่งที่สุด อย่างน้อยน้องมาชูเนี่ยต้องแกร่งมากที่สุดด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแล้วกันเกี่ยวกับตัวระบบอัปเกรดอาวุธนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเริ่มต้นจากการ อัปเกรดแบบเปรียบเทียบกันนะครับก็วิธีการดูจริงๆจะมีเว็บไซต์ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่แบบง่ายๆกันก่อนในหน้าของเกมนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกันนะครับผมในหุ่นที่มีการอัปเกรดตัว skill เต็มกับไม่เต็มใช่ไหมตัวอย่างง่ายๆเลยที่เราเห็นกันชัดที่สุดก็น่าจะเป็นเดี๋ยวเราจะลองดูแบบน้องมาชูก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ทุกคนมีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการอัปเกรดเนี่ยเปรียบเทียบกันนะครับในตัว skill ระหว่างอัพกับไม่อัพเพื่อนๆจะเห็นตรง Weapons นะครับ อันนี้เราจะพูดกันถึงระบบการอัปเกรดอาวุธนั่นเองนะครับ ถ้าเราดูที่เลเวล1เลยนะครับผมจะเห็นได้ว่า เจ้าตัว Heat Hawk ของน้องเนี่ยเห็นไหม damage อยู่ที่ 3,500 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอัดเต็มเลยเนี่ยนะครับนี่เลเวล5นะครับ จะเห็นว่าอย่างที่1นะครับเพิ่ม Attack Power เพิ่มเป็น 4,200 มีความแม่นยำเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมจะต่างกันค่อนข้างเยอะเลยอ่ะกลับไปดูอีกทีหนึ่งที่แบบว่าไม่มีอัปเกรดนะครับ เฮ้ยทำไมมัน accuracy 105%ใช่ไหมแต่อันนี้แบบบวก 5%ใช่ไหมอ๋อโอเคเท่ากันนะครับ แต่ว่าตัว damage เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ย damage เพิ่มขึ้นอย่างมาก อันนี้สำคัญในการอัปเกรดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเจ้าตัว Gundam Red กันบ้างนะครับRed Gundam นะครับ ถ้าเรามาดูที่ตัวระบบการอัปเกรดนะครับนี่ก็คือเราจะเห็นได้ว่าอันนี้คือเลเวล1เนาะ ก็คืออย่างเช่นท่าที่เราเห็นได้ค่อนข้างชัดอย่างเช่นท่าของบิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ power อยู่ที่ 3,900 นะครับอยู่ที่ 3,900 นะแล้วก็มีความสามารถในการลดทำให้เกิดเกราะแตก 20%ใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นการอัปเกรดแบบน่าจะแบบเต็มไหมไม่เต็มใช่ไหมถ้าเราอัปเกรดเต็มๆนะครับ จะเห็นไหมครับว่าบิดเนี่ยมันทำเกราะแตกได้ 30%เห็นไหมฮะ ก็เนี่ยคือการอัปเกรด skill ก็คือจะทำให้แรงขึ้น แล้วก็มีพวกเอฟเฟกต่างๆ ที่มันส่งผลมากขึ้นด้วยนะครับแฮมเมอร์ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเพิ่ม การเพิ่ม damage ในการโจมตีด้วย physical เนี่ยจาก 10 เป็น 20%นะครับ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมการอัปเกรดอาวุธมันถึงสำคัญนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ย ส่วนสำคัญคือมันต้องใช้วัตถุดิบในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ ตัวถ้าพูดถึง priority ของการที่เราจะไปเล่นในด่านยากๆต่างๆเนี่ย ตัวทีมหลักของเรามันต้องแข็งแกร่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นพวกตัว UR ต่างๆเนี่ยคืออยากจะให้อัพ skill อัพตัว weapon ให้ได้มากที่สุดนะครับ เนี่ยมันก็จะใช้วัตถุดิบที่แตกต่างกันในการอัปเกรดนี่แหละ เรื่องของวัตถุดิบนี่แหละคือความโหด ที่เราจะต้อง balance กันดีๆนะครับกับตัว Red Event เพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่จะเห็นทุกคนเนี่ยวิ่งพุ่งไปทาง Red Event หมดเลย เพราะว่า เขาจะต้องไปหาวัตถุดิบเพื่ออัปเกรดเจ้าตัว Red Gundam กัน แต่เราต้องอย่าลืมนะว่าการอัปเกรดเจ้าตัวหุ่นพื้นฐานเหล่านี้ตัว UR ที่เรามีเนี่ย อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เอาล่ะ การที่เราจะต้องมาอัปเกรดหุ่นพื้นฐานของเรา เราจะไปหาวัตถุดิบได้จากที่ไหนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะอย่างเช่นผมจะเอาตัวที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากอย่าง Exia ละกัน ทุกคนน่าจะมี Exia กันอยู่ใน deck นะครับ ก็นี่นะครับสำหรับ Exia นะครับ ก็ให้เราพยายามที่จะอัพแบบเฉลี่ยเฉลี่ยก่อนนะอย่าไปแบบว่าเฮ้ยไปสุดโต่งว่าเราต้องอัดไอ้ท่าแต่ละท่าให้มันเต็มเลเวล5หมดก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราผ่านด่านสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของ progression หรือว่าการที่เราผ่านด่านไปเรื่อยๆทุกด่านให้ได้ก่อน แล้วก็ทำกองทัพในแบบที่พอดี แล้วก็เหมาะกับเป้าหมายที่เราเล่น อย่างเช่นเราจะไปลง Eternal Road ก็คือเราต้องลงเฉลี่ยเฉลี่ยกันหมดนั่นแหละครับแล้วค่อยๆอัพไปนะทีนี้วิธีการดูว่าในการอัปเกรด ในแต่ละท่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็จริงๆมันจะมีท่าที่มันถูกใช้บ่อยใช่ไหมเราก็แบบพยายามที่จะหาวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็เราสามารถดูได้ที่อันนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้Weapon Upgrade Material นะครับในท่า Special ใช่ไหมครับ Special Melee ตัวเนี้ยก็จะแบบมีในหลาย ๆ ที่ใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะไปอยู่ใน Gundam Seed Hard Stage 1นะครับ เราก็สามารถที่จะกดดูที่วัตถุดิบที่เราขาด แล้วก็กด move ไปที่ stage นั้น ๆ นะครับปึ๊บแล้วเราก็ไปกด skip หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อหาตรงนี้ได้เลยนะskip ก็ใช้ได้ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเอ้ยยังไม่ผ่าน ตรงนี้ก็สามารถที่จะแบบเอ้ยค่อยๆ เล่นตามเนื้อเรื่องมาได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเข้ามาที่ด่านนี้วิดีโอของเราก็จะมีการสอนในวิดีโอที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการแบบผ่านด่าน hard นะครับก็ให้ผ่านแบบ 3 ดาวก่อนแล้วค่อยมาผ่านดาวแดงต่อ เงื่อนไขในการได้ดาวแดงก็จะมีปรากฏอยู่ในฉากด้วยนะครับอันนี้ก็คือเราก็มาเก็บวัตถุดิบตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราดูซิว่าอย่างถ้าผมอยากจะอัปเกรด skill ของ Exia ตัวนี้อีกเนี่ยตัว Material ที่ผมจะต้องหาอีกเนี่ยคืออะไรนะครับเนี่ยก็ไปดูที่ Obtain ได้ไหมครับ แล้วก็มาดูเอ้ย Gundam Wing Hard Stage 2เนี่ยก็เข้าไปกด skip เลยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งด้วยนะว่า มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ เราอาจจะต้องไปแบบใช้ทรัพยากรทุกอย่างไปลงที่ Red Gundam หมดเพื่อแลกกับ disc เพียงอย่างเดียวช่วงนี้นะครับ มันก็จะมีแบบพวกแบบด่านพวกนี้ที่เราจะต้องแบบยังต้องอัปเกรดทีมพื้นฐานของเราอยู่ ด่าน hard บางด่านเราก็อาจจะต้องเข้าไปกด skip หรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อเอา วัตถุดิบที่เราจะต้องเอามาทำการอัพ skill นะครับ เห็นไหมยังขาดอยู่เลยนะ ก็เนี่ยไปไล่กดตรงนี้เลยนะครับ obtain นะผมก็จะไปด่านต่อไปนะเพื่อที่จะแบบอัพ skill ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็พอเราอาจจะแบบเลือกได้แล้วด้วยแหละว่าแบบเฮ้ยเราจะค่อยๆเราจะเริ่มจาก skip ตรงไหน balance เรื่องของการลงของ Red Gundam ดีๆนะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่บอกว่าทำไมความโหดของ Event Red Gundam มันต่อจากนี้นะครับ ก็ มีทีมที่เพื่อนๆ หลาย ๆ ท่านนะครับผมของเราในแหละใน community เนี่ยนะฮะทำกันออกมาเกี่ยวกับเรื่องแบบการออกการใช้ turn ที่น้อยในการจบเจ้าตัวอีเวนต์ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถรับชมได้ด้วยนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความโหดที่แท้จริงเนี่ยมันคือตรงนี้ต่างหากเราเออ เฮ้ยความโหดมากๆของมันคือถ้าเพื่อนๆสังเกตดูในฉากของเจ้าตัว Red Gundam ดีๆนะครับ เห็นไหมโอ้โห มีวัตถุดิบมีอะไรโอ้โหดูดีมากเลย แต่วัตถุดิบตรงนี้มันเอาไว้ใช้แต่กับเฉพาะกับ Red Gundam นะสิ ใช่ไหมเนี่ยลองดูนะครับ Fierce Enemy Assault Weapon Upgrade ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะเอาไว้สำหรับ ใช้กับเจ้าตัว Red Gundam อย่างเดียวด้วยนะ แล้วมันจะเก็บค่อนข้างยากนะครับโอเค นี่Red Gundam ของเรานะครับ ถ้าเรามาดูที่การอัปเกรด skill level นะครับ เห็นไหม มันค่อนข้างเดือดมากเลยนะอย่างเลเวล5อันนี้ยังแบบยังพอทำเนานะครับ Fierce Enemy Assault Upgrade Weapon นะครับ Material สำหรับ Operation เฉพาะ <laughs> เจ้าตัว Red Gundam เลยนะครับ หาได้แค่เฉพาะฉากในการต่อสู้ใน Red Gundam ระดับ Expert เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะต้องเล่นแบบ Expert แล้วก็อัปเกรด skill ได้เต็มเนี่ย จะได้เฉพาะแต่กับ ฉากนี้เท่านั้นนะครับ กลายเป็นว่าสิ่งที่เราได้จากการลงเจ้าตัว อีเวนต์ของ Red Gundam เนี่ย ก็คือตัววัตถุดิบในการอัปเกรด skill กับเจ้าตัวหุ่น Red Gundam และ disc ทอง เท่านั้นนะครับ แล้วแต่ว่าทรัพยากรอื่นเนี่ยเราจะไม่ได้อีกเลยนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ย ถามว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมก็ผมก็คิดว่ามันสุดท้ายแล้วอะคือเป้าหมายในการลงไอ้เจ้าตัวอีเวนต์เนี้ยมันจะเหลือเพียงแค่การทำ Red Gundam ให้ได้ 3 ดาวใช่ไหมครับ 3 ดาวเนี่ยทุกคนได้ละ ความโหดที่แท้จริงต่อจากนี้คือการอัพ skill ให้มันเต็มได้ไหมเออซึ่งแบบรู้สึกว่ามันใช้ mat มันณปัจจุบันเนี่ย material ที่ในการอัพ skill เนี่ยน่าจะมีอยู่แค่นี้เท่านั้นในอีเวนต์นี้นะครับก็ต้องรอต่อไปที่แบบว่าสมมติถ้าเราทำอัพ skill ไม่เต็มตรงนี้ อาจจะต้องรอ material ในอนาคตที่เอามาอัพ skill ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ทำแค่ตัวเดียวพอทำไมทำถึงแค่ทำแค่ตัวเดียว เพราะว่าเดี๋ยวพอเรา ได้ตัวแรกมาใช่ไหมเราจะได้นักบินมาด้วย ซึ่งแบบมันจะเหมาะพอดีกับตัวนี้แค่ตัวเดียวเลยนะครับทำ2ตัวได้ไหม ก็มันอาจจะใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างจะเยอะมากพอสมควรอย่างเงี้ยนะครับหรือเพื่อนๆจะเข้าไปเก็บ disc อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะได้อยู่ แล้วก็ด่าน เจ้าตัว อีเวนต์ของ Red Gundam เนี่ยมันก็จะเพิ่ม rank ของ ID ได้ค่อนข้างเร็วดีด้วยนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมจะลงแบบอัพ skill เต็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอละแล้วผมก็จะแบบ กระจายไปทำอย่างอื่น แล้วก็อัพเลเวลทีมเพื่อที่จะไปผ่าน Eternal Road อย่างเงี้ยละกัน สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่าน Expert ณวันนี้นะครับคือสุดท้ายเราจะเห็นว่าความยากระดับ Expert เนี่ยคือทุกอย่างเลย แล้วก็จะเจอคำถามกับจากเพื่อนๆในแฟนเพจค่อนข้างเยอะเลยว่า เฮ้ยพี่ผมลงได้แค่ normal กับ hard เนี่ยเออผมทำยังไงดีอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็คิดว่าโอเค ถ้าเกิดว่าลงได้แค่ normal กับ hard เนี่ย เราก็ไปทำเจ้าตัว Red Gundam อย่างเดียวก่อนให้ได้ 3 ดาวก่อนนะครับ อันนี้คือทางที่ 1 นะ ไปลง normal กับ hard ให้ได้ Red Gundam อย่างเดียวก่อนนะครับ แล้วค่อยไปอัพ level ทีมหรืออะไร แล้วกลับมาเล่น Expert อีกทีหนึ่งเพื่อเอา skill level ตรงนี้ หรือ 2 มันคือปัญหาไก่กับไข่นะ หรือ 2 เรารออีเวนต์นี้ก่อนก็ได้ เรายังไม่ต้องรีบเก็บก็ได้นะก็ผ่านแค่แบบอะไร normal hard แค่ 2 อันก่อนนะครับ Expert ไม่ผ่านไม่เป็นไร เราไปทำทีมก่อน สักแบบวัน 2 วัน 3 วัน เราค่อยกลับมาเล่นอีเวนต์นี้ก็ได้ เพราะว่าอีเวนต์นี้ยังอยู่กับเราอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับประมวลของระบบการอัปเกรดอาวุธ แล้วก็ไปหาชิ้นส่วนจากไหนนะครับ และทำไมอีเวนต์ของเจ้าตัว Red Gundam นะครับมันถึงเป็นความโหดที่ต่อจากนี้นอกจากการได้ 3 ดาวแล้วต้องอัพ skill level ให้เต็มด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเจ้าตัวอีเวนต์นี้หรือว่ามี tips มี trick ยังไงสามารถแชร์ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย